วันนี้จะพาทุกคนทำแกงน้ำเคยกันค่ะ อันดับแรกตั้งน้ำให้เดือดนะคะ แล้วก็ละลายเคยปลานะคะหนึ่งก้อน โดยเอาน้ำเดือดของเรานั่นแหละค่ะละลายให้หมดก้อนเลยหนึ่งก้อนวันนี้เราใช้
ลงเข้าไปในครัวมันต้องมีตัวไรสักตัวเซแต่ยุงไม่กินนะ แมงสาบไม่เอานะ
หลังจากนั้นนะคะเราก็ใส่เครื่องแกงลงไปเลยค่ะ วันนี้ใส่เครื่องแกงกะทินะคะ เติมเนื้อปลาลงไปค่ะ น้ำปรุงแล้วก็เติมเนื้อปลาลงไป แล้วก็ใส่ผักนะคะ แล้วแต่นะทุกคนจะใส่ผักอะไรแต่วันนี้ครูจิ๊บใส่หัวมันนะชอบกินหัวมัน แล้วก็ใส่โลโก้นะคะ แล้วก็ตั้งให้น้ำเดือดคลักๆนะคะ เราก็จะได้แกงน้ำเคยอย่างที่เห็นนะคะถ้าให้ดีนะคะ เราก็ใส่เด็ดใบมะกรูดลงไป